สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม M.Y. Kaset ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซีรีส์เติบโตไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมมีตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือไตรโคเดอร์มานะครับ หลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับสำหรับสายเกษตรนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักนั้น ไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราชั้นสูงนะครับ ถามว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ เชื้อราชั้นสูงตัวนี้มันจะเข้าไปกัดกินเชื้อราตัวอื่นนะครับ เป็นอาหาร เราก็จะใช้ประโยชน์ จากมัน ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเอาไอ้นี่ไปใส่ในดินนะครับ ให้มันไปกินเชื้อราร้ายนะครับ เชื้อราร้ายที่เข้ามาทำร้ายต้นทุเรียนเรานะครับ พวกรากเน่าโคนเน่านะครับ วิธีใช้งานของมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับสำหรับผมผมทำขึ้นมาหนึ่งกิโลกรัมรอบหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาหนึ่งกิโลกรัมผสมกับน้ำสองร้อยลิตร ปล่อยออกมากับสปริงเกอร์นะครับ ส่วนวิธีการเพาะ ของมันนั้นเดี๋ยวผมจะทำออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้จะบอกว่ามันเก็บไว้ได้ไม่นานนะครับ ประมาณถ้าเป็นเชื้อสดแบบนี้เก็บไว้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าเกินหนึ่งอาทิตย์ประสิทธิภาพมันจะลดลงนะครับ เพราะว่าเชื้อมันจะเริ่มตายแล้วนะครับ การเอาเก็บในตู้เย็น ทำให้เก็บได้นานขึ้นนะครับ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ถ้าเอาไปตากแดด ไม่ดิตากแดดไม่ได้นะครับ เชื้อราตัวนี้ห้ามตากแดดนะครับ เอาไปผึ่งลมให้แห้งนะครับ เป็นเชื้อแห้งจะเก็บไว้ได้ สามถึงสี่ เดือนเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ